สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเด็กน้อย Free Fire นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขับรถเล่นกันดีกว่า เขาทำอะไรกันวะ นั่นบ้านเขมรนะครับทุกคน อยู่ใกล้บ้านเขมรด้วยสิอ๋อเขาตัดไม้นะครับ เดี๋ยวเขาตัดหญ้า ไปครับกล้องสั่นนิดนึงนะผมผมไม่มีขาจับกล้องนะ ไปไหนดีจะไปโรงเรียนหรือจะไปทางนู้นไปทางนู้นดีกว่าไม่ไปโรงเรียนหรอก เดี๋ยวครูด่า ไปโรงเรียนเดี๋ยวครูด่าครับไม่ work ไม่ work ไปครับผม ไปเขมรทำอะไรอะ สองเขมรแอบสองเขมร ให้พี่ชายผม ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้ยครับผมล่ะ เอ้ยเขาอยู่นี่หว่า คนตัดต่อผมไม่อยู่นะครับคนตัดต่อผมอยู่ป หก รุ่นพี่นะสองปี ผมมาเก็บกินจนมันหมดแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะบอกบ้านเก่าอยู่ผมอยู่ไหน อยู่เป็นสิบปีนะครับ นี่ โคตรเก่า สิบปีที่ไม่ได้เจอไม่ใช่ดิ สิบปีที่อยู่เออไม่ใช่มันนี้ เพื่อนผมอยู่ไหมวะ ถ้าอยู่ผมจะแอบส่องนะครับ เวลาจะเจอเพื่อนผมต้องเปลี่ยนเสียงนะ เพราะว่า มันอยู่เว้ย ครูครับสวัสดีครับ ครู ครูไปแล้ว เฮ้ยมาหมาตัวนี้มันเป็นอะไรทำไมฟันมันเป็นอย่างนั้นวะ ทำไรกันน่ะ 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 เฮ้ยเพื่อนผมอยู่ผมไม่มาดีกว่าเนาะ เออผมไม่มาดีกว่า มาไม่ work ว่ะ ทุกคน นี่บ้านเพื่อนนะครับนี่บ้านน้อง น้องดิฟ เฮ้ยชูก้ามันอยู่นู่น ไอชูก้าผมไม่ไปหามันนะชูก้า มันจะล่อผม ถ่ายกล้องกำลังครับ เฮ้ยดูพี่ชายผมดูพี่ชายผมดูพี่ชายผม ดูครับดูครับดูครับดูนู่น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  เห็นไหมนะ อาจจะไม่ชัดนะ มาแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้ เยสลอยมาแล้วลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ล่วงว่ะ สวัสดีครับ ทำอะไรแกวะ วิ่งไปไม่ได้ครับ คือแบบผมต้องปล่อยมือนะ ไม่ได้จับนะนี่ดูเลยไม่ได้จับ เวลาผมจะทำกล้องนี้ต้องจับนะ เกือบความแล้วนะ ไปเที่ยวโรงเรียนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวโรงเรียน ก็ต้องปล่อยมือขับนะไม่ปล่อยมือไม่ได้ ผมเกือบขึ้นมาผมจะรอดไหมวะ พี่ปูนสวัสดีครับ อะไรครับ อะไรครับตลอ สักมาแล้วโอ้โหคิดว่าสักเฮ้ยอยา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  สิ่งนี้มันไม่คุ้ม ทำไมรถผมดังแปลกๆวะ ว้าวบาดใจ เสียงก็อาจจะไม่ชัดนะครับกล้องก็อาจจะสั่นๆผมจับมือเดียวผมไม่มีขากล้อง ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับว่าผมอยู่จังหวัดไหนผมอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ อำเอ่อตำบลทุ่งขนาดนะครับอำเภอ จันทบุรีเออจันทบุรีนั่นแหละทุกคน ผมเล่น Free Fire ด้วยนะไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นนะ แต่หน้าปกที่ผมใช้อะผมไม่ได้เออ ไม่ใช่ไม่ใช่รหัสจริงผมนะอันนั้นผมยืมปกเขามา เขาให้ผมยืมแหละ เนี่ยมาโรงเรียนทีไรผมซิ่งมาตรงนี้ กลัวทุกที ผมทุกวันผมปั่นจักรยานมาทุกคนโอ้โรงเรียนมันใกล้กับบ้านผมมาก แต่ก่อนก็ว่าใกล้แล้วเข้ามานี่ยิ่งใกล้อุ้ยเขามาเล่นบอลกันทุกคน อ่าหวานปากแล้วทีเนี้ย ว้า เดี๋ยวเธอ เช็ดเอาเช็ดเอาอุ้ยเฮียร้อยสิบเขาโคตรสวยเลย ทุกคนร้อยสิบเขาโคตรสวยอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยไม่คิดว่าร้อยสิบ ไหน โอ้โหท่ออันเบลอเลยฮะ พาแซดไปในโรงเรียน ใครวะ นี่มันใครเนี่ย ปล่อยมืออีกแล้วทุกคน เพื่อนผมยังไม่กลับเลยวะไปดูก่อน นี่ห้องผม โรงเรียนผมก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ ผมไม่บอกนะว่าโรงเรียนอะไรนะเออ ติดจุไว้ครับทุกคน เฮ้ย มีคนอยู่ด้วย เฮ้ยไหมเนี่ย ผมจะทำตัวแบบสั่นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน เออ ต้องกวนครับ ไม่กวนไม่ได้ แสกขึ้นไปบนนี้ โอ้ยขับมือเดียวก็ไม่ไหวเลย ว้าย ครูอยู่ไหมเนี่ย กระเป๋าแกอยู่อยู่แต่คนไม่อยู่นะครับทุกคน ผมจะพามาทัวร์นะแต่เนี้ย โคตรน่า โรงเรียนนี้ร้อนมากครับทุกคน โคตรร้อนเลยแหละ แค่ห้องประชุมก็ร้อนแล้วว่า ห้องลูกเสือเป็นห้องที่ผมไม่อยากไปที่สุดนะ แบบ ห้องที่โคตรผมไม่อยากจะไปเลย พี่ดู เดี๋ยวผมจะพากลับบ้านแล้ว หลอนว่ะอยู่เนี่ยหลอน ผมอยู่ไม่ได้แน่ๆ ผมอยู่ไม่ได้ครับผมบอกตรงๆเชี่ยแม่งหลอนชิบหายเลย ใครมาจะรู้นะครับว่ามันหลอน หลอนมาก วันนั้นมีแมวขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับทุกคน ไม่รู้มันขึ้นไปทำไม โอ้โห ครูครูครับสวัสดีครับ มีปัญหา อยากมีเรื่อง เด็กสาวไทยอยากมีเรื่องเออ มาแสนไปเลยครับขับเดียวเฉียวผมล้มมากอ่ะ ว้าย ว้ายโคตรแรง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แซดไปใหม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้ว รอบนี้รอบเดียวพอครับ รถชนไหมนี่ตรงนี้ แซดไปอีกครับแซดไปอีกสับ อู้ อู้จะรู้ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย กองตก ฮึบ โรงเรียนสอนไทย เรา สบายดี มาหาเรื่องพี่เขาดีกว่า เราเดียวพอนะ ปั่นแบบห้าวๆซิกๆไป เราจะแซดขึ้นไป ผมจะปิดหน้าเหมือนพี่เนมนะแต่ว่า ไม่เหมือนหรอก ว้าว โอ้ย คราวที่แล้วขึ้นได้ทำไมรอบนี้ขึ้นไม่ได้ ผมจะไปดีไหมว่าทุกคนห้องลูกเสืออยู่นู่น ไม่ไปอ่ะ ผมไม่อยากไปว่ะ ไปแล้วผมกลัวไม่ work ว่ะ โอ้โหไอตรงนี้แหละที่ผมกลัวมากที่สุด รถผมเตี้ยดูดิทุกคน จะติดพื้นไหม โอ้ย โอ้ย เราขับมาตรงนี้ด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดอมตะจริงๆฮะ หมาเชื่อกาแฟนะครับ ทำไปแบบสุดครับ ทำอะไรกันเขาทำอะไรกันส่งเข้าไปดู เฮ้ยหมาก็เดินมา ทำอะไรอ่ะ ไปดูดิ โครงการไม่ดีทำอะไร ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ผู้คนเอง มาติดตามผมหน่อย เฮ้ยลืมบอกไปเลยหนุนข้างบนนู้นก็เฮียนนะ เคยมีผีนางรำมาเต้นอยู่ตรงนี้ด้วย ผมเขาเตะบอลกันดุดันจริงๆว่ะ นี่ครับ โอ้ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมชื่ออะไร ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ลงท้ายด้วยสอเสือ มีออ่างตัวกลาง รวมกันเป็นเลยครับ รวมกันเอานะว่าชื่ออะไร น่าจะรู้นะเฮ้ยเข้าไหมเย้เด้ ถ้าพี่เขาไม่รับเข้านั้นอ่ะ เฮ้ยเฮียเขาตึงแต่ละองค์ ว้าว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 อะไรแบบนี้เลยอะ โอ้โหเลยครับ โอ้เด้งไปไกลเลย ให้พี่เขาดีกว่า ผมกลับบ้านแล้วทุกคน ไม่อยากอยู่ละขี้เกียจอยู่ บรรยากาศไม่เล่าลำดีแล้ว หลังทุ่มหนึ่งไปอย่ามาหาอยู่แถวนี้ด้วยทุกคนด้วย ไม่คุ้มเลยผมว่า ช่วงนี้เรื่องหนักไอหมาเฮี้ยนี่แต่ก่อนก็ไล่ผมนะครับอุ้ยขออภัยที่ที่พูดคำหยาบขออภัยนะครับ โอ้พี่เขาทำอะไรนู่น มีหมาไหม เอ้ยมีหมาไหมมีรถไหม ไปถามหมาซะแล้วเออ โอ้ยไอ้แบ็ค ทำอะไรอะแบ็ค อ้าปากเดี๋ยวกูก็ซัดเข้าให้ ยัดปะล่ะ ดิ เออเออ ดูทางตรงนี้โคตรสเปซสปะ ตอนเช้า